ในเรื่องของแบ่งจ่ายเงินเป็นสองครั้งของทางราชการนะคะที่ มีนโยบายนะคะในส่วนนี้ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาที่มีการกล่าวถึงกันว่ามีปัญหา cash flow ของรัฐบาลหรือไม่อันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเป็นเงินที่เราจ่ายเงินเดือนข้าราชการอยู่แล้วเรามีเม็ดเงินอยู่แล้วประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทต่อเดือนใช่ไหมคะอันนี้เราแบ่งจ่ายก่อนเราก็คือจ่ายครั้งแรกแล้วก็จ่ายครั้งที่สองอันนี้เป็นเป็นการเพิ่ม cash flow ให้กับ ทางข้าราชการนะคะแล้วก็อันนี้เป็นการ advance จ่ายนะคะคือแทนที่จะจ่ายตอนปลายเดือนก็สามารถที่จะได้ครึ่งเดือนแรกก่อนแล้วก็ในปลายเดือนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่านะคะถ้าใครที่จะคิดว่าอยากที่จะยังรับเงินเดือนหนึ่งครั้งต่อเดือนเหมือนเดิมอันนี้เราก็จะเป็นเป็นทางเลือกสามารถเลือกที่จะรับเงินเดือนหนึ่งครั้งเหมือนเดิมหรือจะท่านใดที่สนใจที่ อย่างนี้เนี่ย cash flow มาก่อนสามารถบริหารจัดการเงินได้ก็เลือกที่จะ เรียกว่ารับเงินเดือนสองครั้งในในหนึ่งเดือนคือเป็นเป็นทางเลือกนะคะ อันนี้เนี่ยก็มองว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ภายในไตรมาสแรกภายในต้นปีอย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีคลังท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะคะทางเราก็เตรียมพร้อมที่จะทำระบบเราคิดว่าไม่ไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวต้องเรียนว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปดำเนินการหารือกับเจ้าหนี้ต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เราหารือภายในทีนี้เราก็ดูได้แล้วว่าระบบเราเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องพูดคุยกับส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกบขนะคะหรือว่าในการตัดหนี้สหกรณ์หรือว่า กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศเป็นต้นนะคะที่ในส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการตัดในในปลายเดือนแต่ทีนี้เราก็จะดูว่าเพื่อให้เหมาะสมนะคะอันนี้ตอนนี้ยังเป็นแนวคิดตอนนี้ต้องต้องต้องเรียนนะเราเพิ่งเริ่มต้นในการคุยแล้วก็จะเตรียมที่รองรับระบบแต่เรามั่นใจว่าจะทำได้เมื่อเราทำระบบรองรับพร้อมแล้วแล้วคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมหมดแล้วเนี่ยเราก็จะ ดำเนินการที่จะสื่อสารให้กับหน่วยราชการนะคะว่าจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปอย่างไรอันนี้ต้องขอเรียนว่าอันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็ในในอาทิตย์ถัดไปเราก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ค่ะอันนี้อันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือดูว่าอันไหนที่เราต้องตัดระบบเอ่อเรียกว่าตัดการจ่ายในตอนปลายเดือนเราก็เจรจากับทุกเจ้าที่มาตัดผ่านระบบเรานะคะแต่ก็คือขั้นตอนต่อไปเนี่ยค่ะใช่ต้องเจรจากับผู้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคู่ขนานกันไปก็ต้องดูกฎระเบียบนะคะเพราะว่าในบางครั้งก็มีการ ระเบียบในบางส่วนของในบางหน่วยงานเนี่ยก็จะต้องมีการตัดจ่ายเมื่อเมื่อมีเมื่อมีการจ่ายเงินเดือนเป็นต้นนะคะในส่วนนี้เราก็ต้องดูอย่างเช่นในของกบขแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่กังวลนะคะเพราะว่ากบขเนี่ยเวลาอยู่ปลายเดือนก็ถูกหักไปแล้วถูกหักกบขแล้วก็เข้าเงินเดือนถูกไหมคะถ้าจ่ายสองครั้งเนี่ยถ้าเขาทำระบบที่จะตัดสองครั้งของกบขหารสองมันมันก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรและอย่างที่เน้นย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นทางเลือกนะคะฉะนั้นถ้าถ้าท่านใดกังวลในเรื่องของทางเลือกใหม่อยากอยู่ที่ทางเลือกเดิมก็สามารถทำได้ก็ก็คิดว่าน่าจะน่าน่าจะ ตอบสนองตอบโจทย์ได้ในแต่ละท่านข้าราชการที่จะเลือกเลือกทางเลือกนะคะ